ถ้าเราไม่เคยนั่งขัดสมาธิมาก่อนหรือนานๆนั่งทีหรือว่านั่งแต่ละครั้ง ไม่กี่วินาที หรือไม่กี่นาที ก็ คงจะต้อง เจอความ ปวดหลังปวดเอวปวดขาเป็นธรรมดา จริงๆ การนั่งสมาธิ ก็ไม่ใช่เพื่อจะไม่รู้สึกอะไร แต่เพื่อจะมีสติรู้เท่าทัน นั้นการศึกษา เรื่องเวทนา ทุกขเวทนา แล้วการวางใจอย่างไรจึงจะไม่ทุกข์กับทุกขเวทนาให้เป็นสักแต่ว่าเรื่องของกาย ไม่เข้าถึงจิตใจ อันนี้ก็เป็น เรียกว่าเป็นวิชาหนึ่งที่นักปฏิบัติธรรมจะต้อง สนใจศึกษา อย่างไรก็ตามในเบื้องต้น ถ้าหากว่ายังไม่แรงมาก ให้เรารู้ว่ามีเวทนาและก็กลับมาอยู่กับลมหายใจหรือ อารมณ์กรรมฐานของเรา ถ้าทนไป สักพักหนึ่งสักระยะหนึ่ง แล้วไม่ไหวแล้วก็คอยเปลี่ยนอิริยาบถก็ได้ ถ้าเรานั่งสมาธิเป็นประจำ เราอาจจะ ได้ลองพิจารณา เวทนาหรือว่าทุกขเวทนาบ้าง เป็นวิธีฝึกจิตที่มีประโยชน์มาก แต่ ในเบื้องต้นของการทำสมาธิสิ่งที่สำคัญที่สุดคือรักษาความรู้สึกที่ดี ต่อการนั่งสมาธิ ถ้าหากว่าทุกครั้งที่นั่งต้องทนทรมานนาน เดี๋ยวก็จะหมดกำลังใจแล้วก็จะขี้เกียจทำต่อ ฉะนั้นอดทนบางเล็กน้อยแต่ไม่หักโหม แล้วถ้าไม่ไหวแล้วเปลี่ยนอิริยาบถ ถ้าเรามีประสบการณ์มากขึ้นแล้ว เราก็เริ่มมีโอกาสจะได้อยู่กับเวทนา ศึกษาทุกขเวทนาให้เข้าใจในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง จิตใจกับร่างกายให้ ละเอียด ลึกซึ้งกว่า เดิม